จากเมื่อคืนนี้กิจกรรมตรุษจีนก็ได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยกับเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อย ใครที่กำลังเก็บแต้มเก็บของรางวัลเพื่อที่จะไปเอาตัวละครใหม่อย่างเช่นฟูบุกิร่างที่ 2 ตัวนี้อยู่เนี่ยก็ขอให้ทำแต้มกันได้เยอะๆแล้วก็ขอให้เก็บเลเวลกันได้เยอะๆด้วยนะ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องที่โคตรจะสำคัญเลยนั่นก็คือรายละเอียดสกิลตัวละครใหม่กาโร่ร่างที่ 2 ได้หลุดออกมาให้เราได้รับชมกันแบบจัดเต็มอีกด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะไปดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัวกาโร่ร่างที่ 2 กันว่ามันจะโหดถึกทนเหมือนในอนิเมะหรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้
Okay.
กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่ทราบกันดีว่ากิจกรรมตรุษจีนตัวนี้เนี่ยมันได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ SEA เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันและก็เซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อย ส่วนตัวละครที่เขาจะแจกฟรีให้กับทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวฟูบุกิร่าง 2 ตัวนี้เหมือนกันทุกเซิร์ฟเลยนะ แต่จุดประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้ผมเองจะไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมตรุษจีน แต่ผมจะมาโฟกัสที่รายละเอียดสกิลของเจ้าตัวกาโร่ร่างที่ 2 เนื่องจากเร็วๆนี้หรือว่าวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์เจ้าตัวกาโร่ร่างที่ 2 ก็จะอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนและณเวลาตอนนี้ก็เป็นอะไรที่พอเหมาะพอเจาะซะเหลือเกินที่รายละเอียดสกิลของเขาแต่ละอันเนี่ยหลุดออกมาให้เราได้รับชมกันแบบชัดเจน ซึ่งรายละเอียดที่หลุดออกมาเนี่ยจะมีตั้งแต่สกิล ultimate ที่ใช้ลูกไฟอยู่แค่ 1 ลูกเท่านั้น ต่อมาจะเป็นรายละเอียดสกิลติดตัว และอันสุดท้ายจะเป็นสกิลพิเศษอันที่ 4 ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าไอกาโร่ร่าง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากๆโหดพอๆกับตัวละครระดับ SSR บวกตัวอื่นๆภายในเซิร์ฟเลยยกเว้นเจ้าตัวบาคุซันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูความโหดของมันละกันว่าไอตัวละครตัวนี้ที่ผมพูดว่าโหดนักโหดหนาเนี่ยมันมีดีที่ตรงไหนเริ่มแรกจะเป็นสกิล
Okay.
ultimate ความสามารถของสกิลนี้นั่นก็คือโจมตี combo ต่อเนื่อง 5 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดียวด้วย damage 650%และถ้าหากเจ้าตัวกาโร่โจมตี ulti ไปแล้วมันเกิดการติด critical ขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัวนี้มันสามารถลบล้างสถานะไม่ย่อท้อของฝั่งศัตรูออกไปได้ 1 ครั้งทันทีนะคุณผู้ชม ซึ่งสถานะไม่ย่อท้อตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสถานะไม่ย่อท้อพิเศษของคอเกริวกันชูบโดยปกติแล้วคอของเกริวกันชูบเนี่ยมันจะมีโล่อมตะหรือโล่สถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษอยู่ทั้งหมด 2 ครั้ง แต่ถ้าหากเจ้าตัวกาโร่ ulti และติดคลิปสถานะไม่ย่อท้อตรงนี้มันจะหายไปเลยทันที 1 อันนะ เพราะฉะนั้นโดยรวมทั้งหมดคออมตะตัวนี้จะเกิดขึ้นได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อการเข้าสู้สนามรบนั่นเอง ถ้าให้เทียบง่ายๆก็เหมือนกับโบรอสร่าง 2 เลยที่มันจะทำการเป่าหรือทำการลบสถานะไม่ย่อท้อแบบธรรมดาของฝั่งศัตรูได้จำนวน 1 อัน แต่ของไอ้เจ้ากาโร่ร่าง2เนี่ยมันดีหน่อยตรงที่ว่ามันลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษ ส่วน ulti ของอะตอมิกร่าง2เนี่ยมันจะเป็นการลบสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษที่เป็นการนับถอยหลัง สมมุติถ้าเราติดโล่อมตะอยู่แล้วมันจะมีการนับถอยหลังทั้งหมด 4 ครั้ง เพื่อที่จะทำการเด้งเลือดขึ้นมาใหม่ 100%เจ้าตัวอะตอมิกปาดไปปุ๊บการนับถอยหลัง4ครั้งก็จะโดนลบออกไปเลยทันที2ครั้งนะเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจว่า ulti ของมันจะเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะจังหวะนี้ลองสังเกตดีๆทีมทางซ้ายมือเนี่ยยังไม่มีใครติดโล่อมตะอยู่และจังหวะนี้เจ้าตัวกาโร่เข้ามาโจมตีไป1ครั้งปุ๊บนี่โดน
Okay.
ulti ไปปั๊บขึ้นโล่อมตะมาแล้วทั้งหมด1ครั้งสำหรับจังหวะนี้เกริวกันชุบเกิดขึ้นมานะโบลอสเข้าไปโจมตีต่อมาก็จะเป็นน้องด้วงฮะน้องด้วงเข้ามาโจมตี1ครั้งและก็ตามต่อด้วยเจ้าตัวกาโร่ฝั่งตรงข้ามฮะโจมตีกลับมาเกริวกันชูบตายเลยฮะทั้งที่เจ้าตัวเกริวกันชูบเนี่ยยังต้องเหลือการเกิดใหม่อีก1ครั้งนะแต่อันนี้คือมันโดนหักลบไปแล้วฮะโดนเตะทีเดียวก็คือหายเลยนะเนี่ยลองดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมหายไปเลยครับ แล้วลองสังเกตดูตอนที่กาโร่มันใช้ ulti ใส่เกริวกันชูบนะฮะมันจะขึ้นสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้แบบชัดๆเลยนี่นี่เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะโดนหักสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษออกไปเลยทันทีจำนวน1ครั้งนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันโจมตีติด critical นั่นเองซึ่ง damage critical เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นตรงแถบแดงๆตรงนี้ที่มันจะมีตัวเลขขึ้นอยู่ทั้งหมด 1,426,857 หน่วยโจมตีไปปุ๊บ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 ติดโล่อมตะมา1ครั้งนะและหลังจากนั้นมันก็จะทำการเกิดใหม่แล้วก็ถึงตาของกาโร่สวนกลับมาบ้างฮะเนี่ยเตะไปปุ๊บคือหายเลยเห็นไหมตายไปเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวจังหวะนี้ลองสังเกตดู ulti ของเจ้าตัวกาโร่ที่โจมตีใส่พี่ด้วงนะมาถึงปุ๊บแม่งติดคีเลยฮะแค่กระทืบพื้นติดคีเลยแล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้โดนหักลบไปแล้วเหมือนเดิมฮะโดนหักลบไปเลย1อันนะโดนจ้วงๆไปก็เรียบร้อยครับผมติดโล่อมตะอยู่1ครั้งนี่พี่ด้วงคือติดแล้วนะ1ครั้งโล่ของพี่ด้วงก็ได้ทำการเกิดใหม่มาแล้วก็กาโร่ฝั่งตรงข้ามยังไงดีจังหวะนี้เข้ามาเตะปุ๊บหายเลยครับ โอ้โห โกงจัดๆนะสำหรับกาโร่ร่างที่2สรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบเลยคือไอ้เจ้าตัวกาโร่ร่างที่2เนี่ยมันเกิดมาเพื่อแก้ทางคอกีริวกันชูบ SSR บวกแบบจัดจ้าน 100% เผลอๆแม่งทะลุเกิน 100% ไปอีกด้วย โอ้โห อะไรจะโหดขนาดนั้นครับเนี่ยนี่แค่ ulti ธรรมดานะถ้าเกิดมันอัปเกรดมาเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนี่แม่งไม่ทำการหักลบโล่อมตะไปทั้งหมด2ครั้งเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ดีเกินนะสำหรับเจ้าตัวกาโร่ร่าง2แล้วก็คาดว่าในอนาคตข้างหน้าตัวละครที่มี core skill meta ใหม่มาอย่างแน่นอนเพราะณปัจจุบันตอนนี้เกริวกันชูบโดนแก้ทางทั้งเจ้าตัวอะตอมิกร่าง2และยังมีกาโร่ร่าง2ที่กำลังจะเข้าสู่เดือนหน้าอีกด้วยถ้าเกิดมันไม่เอา core meta ใหม่มาเกริวกันชูบก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียด skill ติดตัวต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าข้อมูลที่ผมจะแปลมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างเนื่องจากรายละเอียด
Okay.
skill ของเขาที่ผมแปลมาเนี่ยมันงงแบบงงโคตรๆผมเองก็พยายามที่จะเรียบเรียงให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแต่ถ้าหากมันมีอะไรที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอารมณ์อร่วยกันหรือไม่ก็ช่วยกันแปลมาอีกหนึ่งทีเพื่อที่ผมนั้นจะได้นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเอาไปปรับปรุงในคลิปวิดีโอข้างหน้าตอนตัวละครมันเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เนี่ยถ้าที่ผมไปแปลมามันบอกว่าหลังจากที่ตัวละครทำการเคลื่อนไหว มันก็จะทำการเคลียร์สถานะมึนงงออกไปเลยทันที ซึ่ง skill ของกาโร่ร่าง2ก็จะคล้ายกับเจ้าตัวฟุบุกิร่างที่2เลยนะ เพราะจากที่ผมไปดูในเซิร์ฟเวอร์ไทยมาเนี่ยถ้าหากฝั่งเรามันโดนบล็อกลูกไฟอยู่จำนวน2ลูกแล้วถ้าเกิดไอ้เจ้าตัวฟุบุกิมันทำการ ulti หรือเคลื่อนไหวไปเนี่ยสถานะการบล็อกลูกไฟตรงนั้นเนี่ยมันก็จะหายออกไปทันทีลูกไฟก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ส่วนของกาโร่เนี่ยมันจะเป็นการแก้ทางในเรื่องของการติด stun นะซึ่งคาดว่าไอ้การแก้ทางการติด stun เนี่ยน่าจะนับโดยรวมทั้งหมดทั้งทีมสมมุติทีมเราโดน stun อยู่ทั้งหมด3ตัวหากกาโร่ทำการขยับปุ๊บตัวละครทั้ง3ตัวที่ติด stun อยู่เนี่ยมันก็จะหายจากการมึนงงไปทันทีเอาเป็นว่าถ้าตัวละครมันเข้าเกมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวคำตอบที่ชัดเจนจะมาเพิ่มเติมให้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบต่อมาหลังจากที่เพื่อนๆในทีมทำการเคลื่อนไหวเจ้าตัวกาโร่ก็จะทำการไล่ล่าแบบ ulti ด้วย damage 120% ให้กับศัตรูแบบสุ่มจำนวน1ตัวซึ่งการใช้ ulti ตัวนี้เนี่ยมันจะโดนหักลูกไฟไปทั้งหมด1ลูกนะแล้วก็สามารถไล่โจมตีแบบ ulti ได้สูงสุดทั้งหมด2ครั้งสรุปโดยรวมเจ้าตัวกาโร่ร่าง2ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวด้วงร่าง2เลยที่พอเจ้าตัวด้วง ulti ไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำการเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งแล้วมันก็จะทำการไล่ ulti แบบโจมตีไปเรื่อยๆแต่ของเจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันจะได้แค่2ครั้งต่อ1รอบเท่านั้นผมเชื่อว่าภายในอนาคตข้างหน้าตัวละครที่มีการติด stun เนี่ยน่าจะมาในตัวเกมมากขึ้นเผลอๆบางทีอาจจะกลายเป็นเกลวินร่างที่2ก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเฮลเฟรมร่างที่2แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวราชาทะเลลึกร่าง2ตัวนี้มีแววกำลังจะมาอีกด้วยอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆนะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill พิเศษอันที่4นั่นก็คือเมื่อเจ้าตัวกาโร่ลงสู่สนามรบเมื่อไหร่เขาจะได้รับเอฟเฟกต์ไม่ย่อท้อมาเลยทั้งหมด2ครั้งพร้อมกับความแข็งแกร่งอีก 50% และหลังจากนั้นถ้าหากทักษะไม่ย่อท้อของเจ้าตัวกาโร่มันลดลงเนี่ยก็จะได้รับภูมิคุ้มกันแบบพิเศษมา 120% คิดจากค่าเลือดสูงสุดของตัวละครของตัวมันเองสำหรับเอฟเฟกต์นี้มันก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อื่นๆที่เพิ่มค่าเลือดอย่างเช่นพวกเซตที่เพิ่มเลือดหรือไม่ก็ skill เพิ่มเลือดต่างๆแต่เลือดที่เพิ่มมาเนี่ยจะไม่เกิน5เท่าของ HP ดั้งเดิมสรุปโดยรวมเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยละกันซึ่งสถานะพิเศษตัวนี้เนี่ยผมเคยให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะแต่เดี๋ยวอันนี้จะมาพูดกันอีกสักหนึ่งรอบเผื่อบางคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อย่างตั้งใจเนี่ยจะได้เข้าใจนะว่าไอสถานะพิเศษของมันเนี่ยเป็นแบบไหนลองสังเกตดูเลือดของเจ้าตัวกาโร่นะมันใกล้จะเหลือศูนย์แล้วนะครับณจุดนี้อ่ะโดนโจมตีไปปั๊บยังไงดีฮะเลือดเหลือศูนย์แล้วมันก็กลับมาเด้งเลือดใหม่อีกหนึ่งรอบในการเด้งเลือดเนี่ยมันจะคิดอยู่ที่7,800,000กว่าๆนะแล้วก็ตรงหลอดเลือดของเขาเนี่ยจะมีเม็ด
Okay.
gem สีเหลืองอยู่ทั้งหมด2เม็ดคาดว่าเม็ด gem ตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือสถานะไม่ย่อท้อที่มันมาตั้งแต่ต้นเกมก็ถ้าเกิดเขาโดนโจมตีอะไรก็ตามนะครับที่เป็น damage เนี่ยเลือดเขาจะไม่มีวันลดเลยแต่ถ้าเกิดฝั่งศัตรูเนี่ยมันทำการโจมตี damage สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงค่าเลือดของมันที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยไอเม็ด gem ตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปทั้งหมด1เม็ดและหลังจากที่เม็ด gem ตรงนี้หายไปเนี่ยเจ้าตัวกาโร่ร่าง2มันก็จะได้รับภูมิคุ้มกันแบบพิเศษมาอีก1อันนะซึ่งอันนี้ถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับผมหรือว่าการป้องกันต่างๆเนี่ยทั้งหมด 120%แล้วก็ดูดิจังหวะนี้คือมันโดนโจมตีไปเรื่อยๆเลือดมันก็ยังไม่ลดและไอ้เม็ด gem ตรงนี้เนี่ยก็ยังอยู่เรื่อยๆนะขนาดโดน Atomic ปาดโดนปู่บอมโดนคิงเม็ด gem ก็ยังไม่หายครับจนกว่าฝั่งตรงข้ามจะทำ damage สะสมมาจนถึงหลอดเลือดที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็ถ้าให้คิดแบบง่ายๆสมมติเจ้าตัวกาโร่มันตายไปหนึ่งครั้งแล้วมันก็เด้งเลือดกลับขึ้นมา5ล้านหน่วยพร้อมมีเม็ด gem ตรงเนี้ยทั้งหมด2เม็ดซึ่งเม็ดตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับเลือดของเราที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาตกเม็ดละ2ล้าน5แสนหน่วยถ้าอยากให้เม็ด gem ตรงนี้มันหายไปแต่ละเม็ดเนี่ยเราต้องยัด damage สะสมไปเรื่อยๆจนถึง2ล้าน5แสนหน่วยเม็ด gem ตัวนี้เนี่ยมันก็จะหายไป1อันแต่หลังจากที่เม็ด gem มันหายไปปุ๊บความแข็งแกร่งของมันเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นทำให้เรานั้นต้องใช้เวลาตีตัวละครของมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายและออกจากสนามซึ่งโดยรวมสถานะอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแบบดีมากๆดีกว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่2ซะด้วยซ้ำหรือไม่ก็อาจจะดีกว่าเจ้าตัวด้วงร่าง2นกไฟฟีนิกแมนที่มีสถานะตายเกิดหรือไม่ก็ซอมบี้แมนไอ้พวกนั้นเนี่ยคือเทียบไม่ติดเลยนะสาเหตุที่ว่ามันเทียบไม่ติดก็คือเวลาเจ้าตัวกระบองเหล็กมันตายเนี่ยมันจะลงไปนอนอยู่กับพื้นโดยที่ไม่ได้รับ damage อะไรใดๆเลยแต่คุณลองสังเกตดูของเจ้าตัวกาโร่ฮะมันตายไปแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดมาเนี่ยมันจะยืนแทงไปเรื่อยๆนะหากเราเอาเจ้าตัวกาโร่ไปยืนอยู่แถวหน้าอยู่เด่นๆตัวเดียวเลยเนี่ยตัวละครที่อยู่แถวหลังของเราเนี่ยแทบจะไม่โดน damage เลยนะถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีตัวละครล้วงหรือไม่มีตัวละครที่โจมตีเป็นหมู่เอาเป็นว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างไม่มากก็น้อยยังไงก็รอดูมันเข้าตัวเกมอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันว่าตัวละครของมันเนี่ยจะอึดถึกทนเหมือนที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้หรือไม่ และส่วนใครที่อยากจะสมัคร
Okay.
ID เซิร์ฟเวอร์จีนอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนผมต้องขอพูดตามตรงเลยว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนมันสมัครยากมากเนื่องจากกฎหมายประเทศจีนเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเคร่งในเรื่องเกมซึ่งหลักการทำเนี่ยเพื่อนๆต้องไปหาบัตรประชาชนคนจีนมาของแท้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปมายืนยันถ้าเกิดว่าเพื่อนหามาได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีสุดๆเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีรายละเอียด skill ของเจ้าตัวกาโร่เพียงเท่านี้หากว่ามันเก่งมันโหดเพื่อนๆชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดคอมเมนต์มาติเตือนมาบอกมากล่าวมาเพิ่มเติมกันได้แบบเต็มที่เลยอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน